ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ หลายๆคนที่คิดกำลังจะเริ่มการกินยาคุมก็จะมีข้อกังวล ข้อสงสัยเยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาคุมนะคะ อันแรกนะคะขอแนะนำข้อดีก่อนนะคะ ให้ชื่นใจไว้ก่อนเนาะก็คือยาคุมนะคะ ปกติเราก็ทานเพื่อคุมกำเนิดนะคะ ตามชื่อของมันได้เลยเนาะก็คือสามารถมีประสิทธิภาพที่ดีในการคุมกำเนิดได้นะคะ อันที่สองนะคะ ยาคุมสามารถช่วยควบคุมรอบประจำเดือนให้มาสม่ำเสมอตามแผงของยาคุมนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถลดเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนได้นะคะ แล้วก็ลดปริมาณเลือดที่ออกจากประจำเดือนได้นะคะ อันที่สามก็คือสามารถลดอาการนะคะ กลุ่มที่เป็น PMS นะคะ หรือว่า premenstrual syndrome ได้ ก็คืออาการนำก่อนที่ประจำเดือนจะมา หลายๆคนอาจจะมีอาการปวดศีรษะนะคะ คัดตึงเต้านม หรือว่าอาการอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดมีมูดสวิงง่ายนะคะ การกินยาคุมก็จะสามารถช่วยลดอาการของ PMS ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยาคุมกำเนิดยังสามารถลดเรื่องของการเกิดมะเร็งในอนาคตได้นะคะ มะเร็งที่สามารถลดความเสี่ยงจากการกินยาคุมได้ก็คืออันแรกก็คือเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ แล้วก็มะเร็งรังไข่นะคะ พบว่ามะเร็งสองชนิดนี้เนี่ยสามารถทานยาคุมกำเนิดแล้วสามารถลดความเสี่ยงการเกิดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานยาคุมกำเนิดนะคะ พบว่ายิ่งใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะลดความเสี่ยงได้ดีมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ในอนาคตได้ด้วยนะคะ